ครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆน้าๆเพื่อนๆนักตกปลา แล้วก็ท่านผู้ชมที่เขามารับชมทุกคนทุกท่านครับผม พบกับผมคือเก่าครับนาเจหรือว่าช่อง JJ Channel ครับผม มื้อนี้มาตกปลาคือเก่าครับมาหมายเก่าเลยครับผม บ่อดินคลองเจ็ดหนองเสือครับ ผม ตอนนี้ก็จะหกโมงแล้วครับผม ตีห้าห้าสิบกว่านาทีแล้วครับผมห้าสองห้าสามนาทีแล้ว ผมก็มาแต่เช้าครับมาถึงนี่ประมาณตีห้าครึ่งก็เลยประกอบเบ็ดอยู่ คือเก่าครับมากับ ผบครับแต่ผบยังนั่งอยู่ในรถอยู่ครับผมแล้วก็มีหน้าครับ มาตกข้างๆครับ ก็นาทัดกับมาครับนาทัดกับลงหมายเก่าข้างหลังที่ว่าเป็นคุ้มใหม่คือเก่า ครับว่าเมื่อนครับว่ามื้อนี้สิเป็นยังไงเนาะ เงียที่ผมใส่ก็คือเก่าครับผม จะมีเงียเงียสูตรของผมเองถุงหนึ่ง แล้วก็ ขนมปัง นี่น่าจะโลนึงครับผมสามสิบห้าบาท แล้วก็อันนี้เงียเก่าของผมที่มันเหลืออยู่ผมก็จะผสมใส่กันเลยครับผมสองอย่าง สามกับสองสามอย่างสองอย่างครับ ครับสามกับเงียเก่า เบ็ดผมก็เล่นเป็น ลองเล่นเป็นตะกร้อวิ่งเหมือนครับรอบนี้ รอบก่อนผมเล่นตะกร้อตายสองคอที่นี่ผมจะเปลี่ยนเป็นตะกร้อวิ่งคอเดียวเพราะว่าหมายตรงนี้รู้สึกว่าจะติดเหลือเกินครับรอบที่แล้วก็ ติดแล้วก็หลุดไปหลายตัว ก็เลยเปลี่ยนเป็นคอเดียว เบ็ดกับชินุเบอร์หนึ่งคือเก่าครับ ไปครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปผสมเหยื่อกันเดี๋ยวไปลุ้นกันครับ นี่ครับผมออกมาประมาณนี้ ไปลุยครับผม นี่ครับผมเล่นเป็นตะกร้อวิ่งตะกร้อใน ตะกร้อเป็นตะกร้อผมพันเองนะครับผมตะกร้อวิ่ง ไม่ใช่ครับประมาณไม่เกินอ่าเต็มที่กับสามเซนนะครับผม ตะขอกับชินุเบอร์หนึ่ง นี่ครับผมไม่ใหญ่ครับผม น้อยๆครับบ่ปั่นใหญ่ ไปลุ้นกันครับ ลุยครับผม ครับตอนนี้ก็หกโมงสิบนาทีผมก็เลยลงเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับผม เบ็ดผมหาคัน จุดนี้ครับผม แล้วก็เบ็ดของหน้าหาคันอยู่มุมนี้ครับผม ตะของนาทัดจะอยู่มุมนู้นครับผม บรรยากาศครับ ขยะเริ่มจะมีแล้วครับผมเดี๋ยวตอนแรกผมเก็บกลับเพราะว่าหมายอยู่นี่ค่อนข้างสะอาดนะครับที่ผมมา แต่พอมาที่นี่ขยะเริ่มหลายเดี๋ยวตอนแรกผมจะเก็บกลับอยู่ครับผม มุมดีครับผม มื้อนี้ฝนมาตกครับมื้อนี้ ดินดีครับบ่เละครับ ไปครับไปลุ้นกันครับผม ขยับกลับก่อนเลยครับ ขึ้นมาก่อนตัวแรก น้ำมันมา เฮ้ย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 อย่านะเว้ย ตัวนี้ครับ เป็นขยับหลับไว้ก่อน โอ้ติดดิ โอ้หลุด
แสดงว่าป่าเขานานี่ดิ รุดบ่
หลุดแน่ โอ้ตัวน้อย น้อยตัวน้อย เก็บไว้ก่อน มาแล้วครับผม ปลานี้ครับใส่งามๆครับผม ฝ่ามือครับผม ลงเบ็ดได้ประมาณสิบนาทีครับสิบสิบห้านาทีมาแล้วครับผมแต้มแรกมันๆครับผม มาแล้วครับผม เสียดายครับไม่ได้เปิดตอนกินครับลากยาวเลยครับผม ปลานี้ครับนางฟ้าครับผมเฉียดโลครับตัวนี้ มีโอกาสถึงโลอยู่ครับผม ขอบคุณหน้าข้างๆครับที่ตักมาซอยตักครับผม <laughs> ว่างานกับลำบากกันครับ มันๆครับผมกินห่างกันประมาณสิบห้านาทีครับ ไปเลื่อนต่อครับผม ไปก่อนเลยครับ ไม่อยู่อ่ะ นี่ไปหน่อย ปลาสอยครับ โอ้ มาสองเลยครับผมปลาสอยครับกินติดกันเลยครับสองตัวครับ เก็บไปก่อนครับผม โอ้ปลาน้อยกวนเราเฮ้ย ปลาน้อยเขากวนเราวะ อู้หลุด
โอ้ย
วัดแหงโพด
ฮะ
วัดแหงโพด เอ้ย
กินแห้งในหนึ่งหันนะ ไปเปิดนะ ไปยังเราผัดแกงรู้ไหม
โอ้ยติดอยู่วะ ติดถึงปลาติดถึงไม่ ใส่โลเลยวะ ใส่โลครับ มาแล้วครับผมใส่โลครับ หลังจากวัดหลุด ไปตัวหนึงแล้วก็วัดติดตัวหนึง มาจากไหนครับกินค่อยครับกินเบากินเหมือนปลาน้อยครับผมคิดว่ามันปลาน้อย เพราะวัดค่อยรู้ครับว่าเป็นปลาใหญ่ โลครับตัวนี้ มันมันครับ เก้าโมงห้าสิบ ไปลุ้นกันต่อครับผม ครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงห้าสิบจะเที่ยงแล้วครับ ค่อนข้างเงียบครับวันนี้ ปลาจากผมตกจากเช้ามาถึงเที่ยงกะ กินอยู่ประมาณหาหกทีอยู่ครับ แต่ว่า ได้มาสามครับ หลุดไปสองติดไปหนึ่ง ประมาณนี้แหละครับผม แล้วก็ ปลาสร้อยหาหกตัวครับ มีเวลาอีกครึ่งมือไปรุ่นกันช่วงบ่ายครับผม ฮ้อนครับ ฟ้าเปิดแต่ปลาค่อนข้างเงียบ ไปเบิ่งกันว่าตอนบ่ายสิเป็นยังไงครับผม จะมีแต้มเพิ่มบ่ ไปเลยครับผม
อะไรวะอันนี้แหละ มันมันติ่งอย่างเงี้ยลากที่เราไปเลย เดี๋ยวว่าไป
ไม่รู้
อยู่ป่ะ
อืมไม่รู้
ไปอยู่หอมดึงจนไม่จนตึงนะดึงไป อันพูดไปละ อืมอันพูดไปเลยนะ
ไม่รู้
อยู่ป่ะ
หมวกอยู่ตรงอยู่
อยู่บ่หั่น
บัว
งางหันหลังให้น้อยลง
คือเหมือนเศร้าเลยเป็นไงอ่ะ
เป็นไงเนี่ยเนาะ
กดแป๊บงานหลังให้
ไปขายขนม
เดี๋ยวน้ำหมวกไว้เนาะ หมวกอยู่ตรงอยู่ ออกบ่ โอ้ป่าหน่อย
อาจจะแต่ติดติดติดไม่ได้ติดปั๊บติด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 
โอ้งามอยู่ ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่โมงห้านาทีครับผม หน้าที่อยู่ห่างอยู่นวะเพิ่งกลับแล้วครับผม ยังเงียบอยู่ครับมีนาทัดไปป่าตะเพียนว่าตัวหนึ่งกับตัวงามอยู่ครับผม หน้าท่านที่มา ฝั่งนู้นก็เริ่มทยอยกลับกันหลายแล้วครับ เลยคุยกันทัดว่าค่ำๆพุ่นละประมาณหาโมงหาโมงครึ่งครับพอจะเก็บเบ็ด อยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆสองชั่วโมง ไปลุ้นกันครับว่าจะมีแต้มมาเพิ่มบ่ผมก็ยัง ปลานิ้นก็ยังได้สามตัวอยู่เลยแล้วก็ปลาสอยอีก เจ็ดแปดตัวครับ อากาศดีแต่ปลาค่อนข้างเงียบครับ มาดึงกับวัดบุยูครับวัดบ่ทัน ไปลุ้นกันต่อครับผม ครับนั่นนะครับ ตอนนี้ก็ ผมก็ได้เก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับผม ก็เป็นเวลา หกโมงยี่สิบนาทีครับผม ก็นาท่าก็ได้กลับไปก่อนแล้วเมื่อกี้นี่ออกไปก่อนเก็บเบ็ดพร้อมกันครับ นาท่ากับผลงานนาท่ากับเป็นปลาตะเพียนตัวหนึ่งครับตัวงามที่ผมแล้วก็เป็นปลาสร้อยน่าจะสิบกว่าตัวได้อยู่ครับผม ก็มามึงผลงานผมครับ ถ่ายนี่นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเทเลยนะครับผม ครับผลงานผมมื้อนี้ครับผม ก็จะมีปลานิลครับใส่ อาจจะใส่โลอยู่ครับ ครับผมใส่โลอยู่ครับผม สองตัวครับผม ปลานิลปลานิลสามตัวครับ อันนี้ แล้วก็ปลาสร้อยครับผม ปลาสร้อยหกตัวครับผม ก็ พอใจอยู่ครับผลงานมื้อนี้ นี้ใส่งานครับโลครับตัวนี้มีถึงโลครับ โลครับผมตัวใหญ่ ครับ สรุปมื้อนี้นะครับผม ปลาหลุดหลายก็ได้ครับสรุปมื้อนี้ง่ายๆก็คือมีจังหวะที่ปลากินกินแบบกินแห้งกินยาว แต่จังหวะผมวัดแล้ว มันกำลังจีวัดซ้ำมันบ่อยู่ครับบ่รู้เกิดจากสาเหตุหยังอาจจะเป็นดวงเบ็ดผมเล็กแล้วปลามันตัวใหญ่หรือเปล่ากับบ่จักครับ เพราะว่ามันกินแห้ง กินงาม แต่ก็คุ้มอยู่ครับผมมื้อนี้ถามว่าคุ้มบ่คุ้มนะเพราะว่า เฮียผมลงทุนไปบ่กี่บาท แล้วก็ ขอขอบคุณครับ ขอบคุณน้าๆที่เขามารับชมแล้วก็ผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ ที่เขามารับชมแล้วก็มากดติดตาม กดคอมเมนต์ให้กำลังใจผมดีๆ ขอบคุณหลายๆครับผม ก็ มื้อนี้ผมก็ได้เก็บขยะไปแล้ว ก็เก็บเป็นพวกถุงเหยื่อซองขนมซองไอติมที่น้าๆเพื่อนเอามากินมาตกเพราะว่าที่ผมมานี่หมายจะสะอาดครับ ที่ผมมาแรกๆหมายตรงนี้สะอาดมากเลยพอผมผมมาวันนี้นะครับ ก็มีเริ่มมีแต่บ่หลายครับผมก็เก็บไปแล้วได้สองสามถุงน้อยๆก็ฝากถึงน้าๆที่มาด้วยครับผมฝากรักษาความสะอาดเนี่ยนะครับผม ถึงเขาว่าเก็บของคนอื่นเขาก็เก็บแค่ของเขาไปก็ได้ครับผม ก็ ผมมีอย่างไรแล้วครับผม รับชมคลิปนี้แล้วถ้ามากถ้า ชอบก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดถูกใจกด subscribe ให้กำลังใจผมด้วยครับผม ครับ ช่วงนี้ก็คือว่าแล้วครับผมช่วงเป็นโรคเป็นภัย ผมอาจจะ มาตกอยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆก่อนเพราะว่ามันบ่ไกลจากที่พัก แล้วก็มันเงียบ มันบ่มีคนฟุ้งซ่านครับผมก็จะมีถ้ามีคนมาตกจากข้างๆคนหนึ่งสองคนจังซี่เขาก็มีอยู่พักคนละจุดเพิ่นพักจุดนี้ ผมพักฝั่งนี้ก็ บ่ได้เข้าใกล้กันครับผม ก็ขอให้น้าๆทุกคนครับปลอดภัยครับจากโรคจากภัยครับผม ก็ แค่นี้นะครับผม รอมึงว่า อี พี หน้าผมจะไปตกปลาอยู่ไส แล้วก็ จะได้ผลงานว่า ฝากน้าๆบ่ ก็ มื้อนี้ก็พอแค่นี้นะครับผม ส่วนเหยื่อครับผม กำลังอยู่ช่วงทดลองครับหรือว่าน้าๆไหนสนใจก็ลองทักมาเมืองลิงก์เฟซเบอร์โทรลิงก์ไลน์ผมก็ทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วครับผม ก็ลองทักมาได้ครับ ราคาบ่แพงครับผมถ้าอยากไปลองหรือว่าถ้าน้าๆท่านไหนมาเจอ มามาเจอผม ขอผมไปลองได้ครับผมผมติดรถมาตลอดครับติดถุงสองถุงสามถุงผมจะติดรถมาประจำ ถ้าไม่เจอผมที่หมายนะครับผม วันนี้ก็พอแค่นี้แล้วครับผมทำแล้ว สวัสดีครับผม บ๊ายบาย ครับนั่นน่ะ อันนี้ก็เป็นขยะที่ผมเก็บได้ครับก็จะมีพวก ซองขนมซองเหยื่อครับผม นี่ของกินเล่นครับ ก็จะเป็นของนานาที่มาตกแล้วครับผม ผมก็เก็บได้ เก็บได้เท่าที่เก็บนะครับผมแต่ผมเก็บไปทิ้งครับเพราะว่าไม้เริ่มสกปรกแล้ว